สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลักมาเที่ยวคาราโอเกะ
<laughs> โอ้ จักหน่อยเพิ่นจะเชื่ออีหลีเด้เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้นี่คือ หน้าจอคอมจอใหญ่นะครับผมขึ้นบนจอเลย คือบ่เป็นหยังดอกเป็นห่วง ชีวิตอ้ายชาย <laughs> อยากให้อยู่รอดปลอดภัยไปฮอดปีใหม่อะนะ
แทนที่สิได้อยู่โดนๆสิความนั้นซันนี่
ครับ คันว่าไปเที่ยวคาราโอเกะบัดห่าเพิ่นเชื่ออีหลีอะนะ
บ่ว่าแต่เชื่อย่างไกลก็บ่ได้
เออคาราโอเกะนี่ โอ้ยภาษาย่างไก่ร้านคาราโอเกะอยู่ก็จะเป็นอิหยังอยู่หั่น
เห็นแต่ตัวหนังสือคาราโอเกะอยู่บ้านก็กวาดถิ่มไปเผาแหม
<laughs>
สั่งคาราโอเกะคัก
บ่ไว้ใจ เพราะว่า เคยไปมีเมียน้อยอยู่ร้านคาราโอเกะ
บ่ มันเคยไปมีผัวน้อยอยู่หั่น
โอ้ยเนาะ มาวันนี้นะครับผมไอ้สายัณห์ วันรุ่งมาเรียนบ้านนะครับผมก็เลยจัดให้ร้องเพลงให้ฟังสัก 2-3 งานเพลงนะฮะ
ร้องเพลง เก่าๆ ไม่สิร้อง เสียมสีเสียงรักสมอง
<laughs> มานะครับผมเริ่มต้นกันเลย
เอาไอ้สะก่อนก่อนสิห้อง
งานเพลงแรกชื่อเพลง
คอยน้องที่หนองหานนะครับ นี่คืออาจารย์คมเด่นคอยน้องที่หนองหาน
อ๋อ อันเพิ่นเขียนบ่
บ่แล้ว
อ๋อบ่ได้เขียน
แล้วคอยอยู่หั่น
คอยผู้ใดครับ
คอยน้อง จักน้องไหนสิมาหา
ไอ้ระบุชื่อบ่ได้
บ่
ดูบรรยากาศนะครับผมอันนี้บรรยากาศคาราโอเกะ
ยืนหนาวกายเมื่อสายลมผ่าน ที่ริมฝั่งหนองหาน บ้านเก่าของท้าวผาแดง พี่ยืนครุ่นคิดถึงอดีตผ่านมาหน้าแล้งดอกรักบานโรยจนแห้ง แรงลมพัดสะบัดห่างไกล ยืนหนาวกายเมื่อปลายเดือนยี่ ก่อนนั้นเคยมีน้องพี่ ยืนเคียงชื่นช่ำหัวใจ ยืนครุ่นคิดถึงอดีตแล้วใจหายแฟนสาวลืมเราลงได้ หมดเยื่อใย ไมตรี ยามสายันตะวัน นร้อนร้อน ก่อนนั้นเคยมีน้องอ่อน ตอนนี้กลับไม่มี เมื่อมองน้องหานสุดร้าวรานเหลือคนยื เดือนนี้และพอสอนนี้ ช้ำอีกทีแล้วเรา ยืนหนาวกายเมื่อสายลมผ่าน ที่ริมฝั่งหนองหาน ทรมานเงียบเหงา ภาพถ่ายใบน้อย ร่วงพลอยจากมือของเรา นี่เป็นภาพแฟนสาว คนที่เขาทิ้งให้เราตรม เพลงนี้มีที่ไปที่มาเพราะว่าเคยร้องครั้งหนึ่งในอดีต
คือเป็นเพลงที่เข้ากับชีวิตบ่เนี่ย
ไปเที่ยวคาราโอเกะก็พอนิ้งหน่อง
แล้ว ได้ผู้สาวมาผู้ละคน
นั่นละ บ่อีพอแล้วตายแล้วบ่เว้าดอกสิว่าขายหน้าย่ำตาย ยืนหนาวกายเมื่อสายลมผ่าน ที่ริมฝั่งหนองหาน ทรมานเงียบเหงา ภาพถ่ายใบน้อย ร่วงพลอยจากมือของเรา นี่มันเป็นภาพแฟนสาว คนที่เขาทิ้งให้ เรา ตรม
บรรยากาศคือจังอยู่ร้านคาราโอเกะอีหลีเนี่ย
คือบ่
คือเสียงเอโคนะ คือยุคใหม่เขาเจ้าจะมีแต่เสียงคาราโอเกะเด้
เออ
เอ้ยเสียงเอฟเฟกต์เป็นดีเป็น reverb
คารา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 
เพื่อนแล้วอันนี้คือหนึ่งงานเพลงแรกนะฮะสานต่อเลยป่ะครับ
เอาต่อไปเลยนะฮะ
เบอร์ วันนี้จัดเต็มที่นะครับผม
เพลงนี้มันจะถูกใจเมียที่สุดนะฮะ เวลาร้องทีไร
<laughs> อันนี้เราใช้ชุดเครื่องเสียงแบบบลูทูธโอ้ยเนาะ <laughs> ตั้งท่าโพดอก
สิแลนสีกูลอยคือสิร้องเพลงเนี่ย
เราใช้ระบบเครื่องเสียงแบบบลูทูธแบบนี้นะฮะ อ่า
จากนั้นก็จะมีสาวๆอยู่สองคน
โอ้สาวอันนี้กำลังใจ
กำลังจอบดู
<laughs>
มีเมียเด็กต้องมันตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอาย เป็นลูกผู้ชาย ต้องกล้า อย่ามาตะแบงในเมื่อเรี่ยวแรงโรยรา ร่างกายไม่ไหว ต้องอาศัย โดบยา มีผู้นอนอ่อนกว่าต้องหายา บำรุง มีเมียเด็กขาวขาวเล็กเล็กบางบาง ต้องคอยระวัง เพราะชายต่างหวังใจมุ่ง ได้เมียคราวลานแต่ตัวผมนั้นคราวลุง ต้องคอยห่วงใยเหมือนพวกป่าไม้ห่วงสุง ไม่คอยชำเลืองแล้วเรื่องยุ่งเพราะต่างมุ่งหมายปอง ผมได้เมียเด็กตามสเปค ต้องการแต่น่า รำคาญเพราะมีพวกมาร คอยจ้อง หนุ่มๆอิจฉามันจ้องมา ลิ้มลอง อย่ามัวแต่เมา นั่งกินเหล้า อย่าดอง ถ้าเพลอเลอไม่สอดส่อง เดี๋ยวพวกแมวมองคว้าไป มีเมียเด็กต้องมันตรวจเช็คใครโทรมา อย่าเอาหูไปนา และอย่าเอาตา ไประอี ได้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ ควายไม่ล้อมคอกโบราณบอกจะเสียใจ ถ้าถูกขโมยลักไป จะเอาควายไหนไทย นะ <laughs> ชอบ
ลีลานี่กินขาด
ผมได้เมียเด็กตามสเปค ต้องการ แต่น่า รำคาญเพราะพวกมันคอยจ้อง หนุ่มๆอิจฉามันจ้องมาลิ้มลอง อย่ามัวแต่เมา นั่งกินเหล้า อย่าดอง ถ้าเพลอเลอไม่สอดส่อง เดี๋ยวพวกแมวมองคว้าไป มีเมียเด็กต้องมันตรวจเช็คใครโทรมา อย่าเอาหูไปนา และอย่าเอาตา ไประอี ได้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ ควายไม่ลำคอ โบราณบอกจะเสียใจ ถ้าถูกขโมยลักไป จะเอาควายในไทย นา
อันนี้คืออาการยัง
เบาหวานแดก
<laughs> คือเราจะเบาหวานแดกไม่ได้นะฮะเพราะว่าเรามีเมียเด็กนะครับ
มีเมียเด็กเราต้อง
มันตรวจเช็ค
ตรวจเช็คมัน
เพราะว่าถ้ามีเมียเด็กเราจะมาเฮ็ดออนแอร์นี่เขาก็จะมีผู้ใหม่เสยเด้
ที่มีผัวเด็กคือกัน
เออ โอ้ยจัดเป็นกลอนลำให้นะครับ เดี๋ยวสิว่าสายันวันรุ่งลำบ่เป็น
สาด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 สายตาขึ้นมองฟ้า
ตึง
สาดสาดสาดสายตาขึ้นมองฟ้า เห็นแต่ลมตีฝ่าทางอุดรก้อนเมฆแลน นกแก้มแว่นแก้แจ้ห่อเขาคุ้งเขาก็แก่เหลืองคิดอดีตสืบเรื่องเรื่องมันผ่านมาหวานจิตหัวใจเอ้ยบ่อยากเก็บมาคิดแต่ว่าลืมบ่มี ใด จากกันไปงานดองแล้วบ่มีแววได้หูข่าวได้หูข่าว ว่าผัวไปมักสาวป่าน้องเป็นแม่ห่างทางน้องไอ้นางเงา หูบ่นอ ชายหนึ่งคิดหอดเจ้า อุ้ยได้นั่งเจ้าก้อยหักฝากน้ำตากับสายฝนนางทุรนทุราย เอา ยันบ่ทันดนตรีสนับ
อ่ะขอแดนเซอร์หน่อยเร็ว คือได้ยินข่าวว่ามีแดนเซอร์
กินเขาอยู่แดนเซอร์
อ๋อแดนเซอร์กินเขาอยู่
มีแดนเซอร์ป่ะ มีแดนเซอร์ป่ะ
โอ้ แดนเซอร์พร้อมเสมอ
เมื่อมองไปคนมาเม็ดลอยลอยเห็นเมฆลอย
แดนเซอร์สมัยเก่าแม่ แดนเซอร์สมัยเก่า
เลื่อมลา บนท้องฟ้ารุ่งกินน้ำงามเป็นวง
เนี่ย
กามันก็ต้องเป็นกาบอกเจ้าแล้วเด้อลาเจ้าจะไปไฟหง เจ้าคงนอนเสียใจบัดนี้ร้องไห้ มัน คง ไปแล้วตรงที่ทำไมถ้าไม่พอใจ คืนจะส่ง อีกาส่งมันขึ้นป่าดงไม่น่าจะลงไม้มือตรงที่ขึ้นมาดีตรงไทยไม่ห่มความว่าฟังเลิกลมอายทั้งแล้วพอสบายใจหัวไรนาว่าใจ ว่าสงสารเด้ซุมหัววังเลยเป็น เห็นเขาทิม อ้ายฮักเจ้าทอฟ้า เขาทิมพี่ก็เอา คอยถ้าเจ้าเสียงเก่าไปนะพี่ก็ยังคอยหาหน้าวันกันมือ มือดูถูกคนบ้าน คุ้มไทย ป่านนี้สุดที่รัก เมื่ออกหักต้องนอนร้องไห้ โศกอยู่พร้อมตรอมใจ นอนไปเตียงน้อยคอยนาง
โอ้โห
หนาวแต่เข้ามาเยือนเสียงฟ้าร้องเตือน จะสาง มาน้ำตาไหลพรางเหมือนฟ้าจังคำควรน้ำลาเดี๋ยวมองป่าไกลโค้งลงลุ่มลุ่มหน้าได้นั่งคมอย่างน้อยนั่งคอย คนอยากย่อยเดินทางมองป่ามันยามหนาวหนาวมา เบิ่งไผ่ เสียคือเจ้า
พี่พาเต้นนะ
ไหนครับพี่น้อง
ป้าสเต็ปการปิดคอม
อันนี้เฮา
คันบ่แม่นวันศีลบ่แม่นซุมนี่นะครับ โอ้คันบ่แม่นซุมนี่บ่แม่นวันศีลโอ้
โอ้เนาะอ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ไอ้สายันมาเรียนบ้านก็เลยจัดชุดคาราโอเกะให้นะครับผมก็
พร้อมด้วยน้องนางหางเครื่อง
นี่เลย <laughs> น้องนางหางเครื่องนะครับผม เราก็สนุกกัน
เป็นพากันเผ็ดหรือเป็นพากันเมื่อย <laughs> สู้
กำลังกินเขาอยู่ <laughs> โอเคครับผม